หนึ่งสองสาม เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคน
เฮ้ยอันนี้ของคุณ
เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้วใครใครใครจะหยุดก่อนใครจะหยุดก่อนเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนไหนเอาวนอยู่นะครับผมกำลังดูเชิงกันอุ้ยอุ้ยรอดไหม
ไม่รอรอ
จะรอดไหมจะรอดไหมโอ้โหดูลุ้นดูลุ้นมากดูลุ้นมากครับทุกคน ลุ้นมากเอาเอาใครจะหยุดก่อนใครจะหยุดก่อนอ่ะทุกคนช่วยดูนะครับผมใครหยุดก่อน
โอ้ยเดือด
โอ้โห สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ตอนเย็นเลิกเรียนนะครับผมเจอกันกับน้อง น้องอันดากับพี่ อ่านะครับผมวันนี้ได้เบเบดมานะครับผมวันนี้น้องอันดามาท้าแข่งพี่โชถึงบ้านเลยนะครับผมวันนี้จะมาแข่งเบเบดกันนะครับผมมาดูนะครับใครจะชนะ อ่านะครับผมก่อนไปดูก็อย่าลืม ใช่ฝากกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องโชกุนน้องอันดาด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพ่อเปาจะถ่ายคลิปให้นะครับผมให้แข่งกันนะครับผมสาม สามรอบสามครั้งนะครับผมใครชนะ สองครั้งนะครับผมคนนั้นชนะเลยโอเคไหม
ถ้าถ้าเสมอก็ต้องมารอบ
อ่าก็ถ้าเสมอก็คือ รอบตัดสินก็คือรอบที่สามนะครับผมนี่ไหนไหนของน้องอันดาไหนครับ
อันนี้ที่ชุด
นี
อันนี้ที่ชุดของน้องอันดาเอามา
่ อ๋ออันนี้ที่ชุดของน้องอันดานะครับผมไหนของพี่กุล อ่าพร้อมยังอ่าตอนแรกให้เลือกก่อนให้เลือกก่อนเลือกอันไหนก็ดีอ่านะครับผมเลือกชุดเลือกชุดเลือกตัวเลือกตัวเบเบดมาคนละหนึ่งอันนะครับผมน้องอันดาจะเลือกสีอะไร นะครับมาดูนะครับผมนี่ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรอันนี้โอ้โห
นี่ไงของน้องอันดา
โอ้โห อ่าอันนี้ใช่ไหมอ่ามานะครับผมเซตที่หนึ่งนะครับผมเซตที่หนึ่งมาดูนะครับอ่าพี่พี่คุณได้ได้พี่คุณได้ตัวไหนพี่คุณได้ตัวนี้ใช่ไหมอ่าพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังมาลุ้นกันนะครับทุกคนนะครับดูนะครับผมใครจะชนะนะครับผมอ่าครั้งที่หนึ่งพร้อมหรือยัง
แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปาจะเป็นคนให้ให้สัญญาณนะครับผม เดี๋ยวกรรมการจะเป็นคนให้สัญญาณพร้อมยังครับ หนึ่งสองสามไป
ของใคร
ของใคร
ของคุณ
ของคุณโอ้โห เรียบร้อยเซตที่หนึ่งน้องอันดานะครับผมเซตที่หนึ่งน้องอันดานำแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วพี่กุลจะแก้เกมยังไงพี่กุลจะแก้เกมยังไงนะครับผม
คนนี้แดง ที่ไหน
อ่าพี่กุลจะแก้เกมยังไงนะครับผม
ถ้าชูแรงๆมันจะกระเด็น
โอ้โห นะครับหนึ่งสองสาม
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหกระแทกกันทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะกระแทกกันโอ้โหกระเด็นไปเลยอ่าเซตที่สองเอาใหม่นะครับผมเซตที่สองเอาใหม่เซตที่สองเอาใหม่ของคุณของพี่กุลของพี่กุลไปนู่นเลยทุกคนโอ้โหออกนอกบ้านไปเลยนะครับผมเมื่อกี้กระแทกกันไปนู่นเลยนะครับผมของพี่กุลไหนของน้องอันดาเมื่อกี้ โอ้โหของน้องอันดายังอยู่ของน้องอันดายังอยู่อุ้ยลุยน้ำเลย ลุยน้ำเลยทุกคน ทะลุถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมอ่ะมานะครับผมเซตที่สองเอาใหม่นะครับผมเมื่อกี้ถือว่าเสมอกันนะครับผมกระแทกโอ้โหชนแรงมากเลยใช่ไหม โอ้โหโหดมากโหดมากนะครับผมอ่ะมานะครับพี่กุลเลือกอันไหน <laughs> พี่กุลเลือกอันไหน โอ้โหดูน้องดูน้องดูน้องนี่พร้อมพร้อมมากเลยนะครับผมพร้อมมากวันนี้มาท้าชิงพี่กุลถึงบ้านเลยนะครับอ่ะเซตที่สอง หนึ่งสองสาม เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคน
เฮ้ยอันนี้ของคุณ
เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้วใครใครใครจะหยุดก่อนใครจะหยุดก่อนเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนไหนเอาวนอยู่นะครับผมกำลังดูเชิงกันอุ้ยอุ้ยรอดไหม
ไม่รอหรอก
จะรอดไหมจะรอดไหมโอ้โหดูลุ้นดูลุ้นมากดูลุ้นมากครับทุกคน ลุ้นมากเอาเอาใครจะหยุดก่อนใครจะหยุดก่อนอ่ะทุกคนช่วยดูนะครับผมใครหยุดก่อน
โอ้ยเดือด
โอ้โห อันนี้ของใคร ของคุณโอเค โอ้โหน้องอันดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวชูมือก่อนกรรมการชูมือให้เย้ โอ้โหสองต่อศูนย์เลยนะครับผมเป็นไงเจอฝีมือน้องนะครับผมคุณต้องแก้เกมนะครับผมคุณต้องแก้เกมใหม่เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบเบดที่เราไปเราไปซื้อมาจากที่ไหนนะ
เออ
เมเมกาพลาซ่า
มา ใช่ไหมครับ
สะพานเหล็กนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นน้องโชกุนกับพ่อเปาไปซื้อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบเบดมีกล่องมาให้แบบนี้เลยนะครับผมมี
อืมมา
มีมาให้เล่นกันแบบนี้เลยโอ้โหไม่ยอมนะครับผมพี่กุลไม่ยอมอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้
นี่ดูของเรา
นะครับผมน้องน้องกินขาดน้องกินขาดนะครับทุกคนอ่าใครใครมีมีใครมีเบเบดแบบนี้เล่นนะครับผมเหมือน น้องอันดากับน้องโชกุนบ้างนะครับผมชอบมากเลยช่วงนี้กำลังฮิตเลยใช่ไหมครับ อ่าช่วงนี้กำลังฮิตเลย
ใช่มันฮิตมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้
อ๋อกลับมาฮิตอีกใช่ไหมโอ้หลังจากเลิกเรียนก็ได้มาเล่นกันแบบนี้นะครับผมสนุกเล่นตั้งแต่เลิกเรียนเลย
วันชูทีก็จะ โอ้
โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ย
อุ้ยอันดาแตก
อุ้ยทุกคนทุกคนดู
ของอันดาแตก
โอ้โหกระจาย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 แบบนี้เลยโอ้โหแรงมากแรงมากนะครับใครใครเก่งนะครับผมมาท้าชิงกับน้องอันดากับพี่กุลได้นะครับผมใช่ไหมมาท้าชิงได้นะครับผมใครเก่งนะครับผมคอมเมนต์มาเลยท้าชิงกันได้เลยโอ้โหไม่ยอมไม่มีใครยอมใครนะครับผม
ของอันดา วันชูชีก็จะโอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่ยอมไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครมีตุกติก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  <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมนัดชิงก็น้องอันดาชนะไปสองต่อศูนย์เซตใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่กุลไปแก้เกมมาใหม่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเจอกันวันต่อไปเดี๋ยววันต่อไปพี่กุลจะไปท้าชิงที่บ้านน้องอันดาบ้างใช่ไหมวันนี้น้องอันดามาท้าชิง <laughs> โอ้โห แบบนี้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับผมแข่งเบเบดแข่งเบเบดกันนะครับน้องอดาก็ชนะไปสองต่อศูนย์เซตนะครับผมนี่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปท้าชิงกับน้องอดา อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปฝึกซ้อมกันก่อนนะครับผม
ได้ก่อน
<laughs> ชอบมากชอบมากเล่นได้ไหนเรียนอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะครับคลิปนี้ขอจบคลิปแล้วครับผมสวัสดีครับ อื้อหือ